สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังครับ ปกติเวลาเราได้ยินคำว่าอาการครบ สามสิบสอง เนี่ย เราก็จะนึกถึงเอ่อร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงใช่ไหมคะ เป็นเรื่องดีๆ
ใช่ครับ เป็นความหมายทางโลกที่เราคุ้นเคยกันดี
แต่ว่านะคะ ในทางพุทธศาสนาเนี่ย การพิจารณาอาการ สามสิบสอง หรือที่เรียกว่าทวัตติงสาการ กลับเป็นอีกเรื่องเลยค่ะเอ่อมันลึกซึ้งกว่านั้น กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการภาวนาไปเลย
ครับผม
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ จากเอกสารสองฉบับที่เราไปดูกันมานะคะ ว่าเอ๊ะทำไมการมองร่างกายแบบแบบแยกส่วนละเอียดละเอียดเนี่ย มันถึงไม่ใช่เรื่องน่าหดหู่แต่เป็นวิธีที่เอ่อเขาเรียกว่าแยบยลมากๆเลยนะ ในการทำความเข้าใจธรรมชาติจริง ๆ ของกายกับใจเรา
ใช่เลยครับ มันคือการแบบพลิกมุมมอง จากที่เราอาจจะมองว่าร่างกายเออ สวยจังน่ามองน่าพอใจ ที่เรียกว่าสุภะเนี่ยนะ ให้เปลี่ยนมามองตามความเป็นจริง ว่าจริง ๆ แล้วมันก็คือเออที่รวมของส่วนประกอบต่างๆ ที่ถ้าแยกๆดูแล้ว มันก็มีความไม่น่าดู ไม่น่ายินดี หรือปฏิกูลแฝงอยู่
อืม ปฏิกูล
ครับ ซึ่งการเห็นตามจริงแบบนี้นี่แหละครับ ที่เป็นทางไปสู่ปัญญา
ฟังดูตอนแรกอาจจะแบบขัดขัดความรู้สึกนิดหน่อยนะคะว่าทำไมเราต้องพิจารณาสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดในแง่มุมที่มันดู ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ด้วยล่ะคะ
ครับ คือเป้าหมายหลักจริง ๆ ไม่ใช่ว่าต้องการให้เรารังเกียจร่างกายตัวเองนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่เพื่อจะค่อยๆเอ่อคลายความยึดมั่นถือมั่น ที่เรามีต่อร่างกายว่านี่คือตัวเรา นี่คือของเรา เป็นตัวตนแท้ๆที่เรียกว่าอัตตานะครับ แล้วก็คลายความเชื่อว่าโอ้มันสวยมันเที่ยง มันน่าหลงไหล ซึ่งไอ้ความยึดติดตรงนี้แหละครับ ที่มันเป็นต้นตอของความอยาก ความทุกข์ หรือที่เรียกว่าตัณหา
ตัณหา อืม
ครับ หลักการตรงนี้เขาเรียกว่า ปฏิกูลมนสิการ คือการใส่ใจในความเป็นปฏิกูล หรือความไม่งามตามจริงของร่างกาย
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ ว่าการมองแบบนี้มันช่วยลดความยึดติดได้ยังไงบ้าง
ได้ครับ ในเอกสารเขาก็มีเปรียบเทียบไว้น่าสนใจนะ อย่างเช่นเออลองนึกภาพตามนะครับว่า แค่มีเส้นผมเราเนี่ยแหละ เส้นเดียวตกลงไปในจานข้าวสวยร้อน
อืม แค่นึกก็ ค่ะ
ๆ ใช่ไหมครับ เราก็รู้สึกแบบแหยงแยงๆไม่อยากกินแล้วใช่ไหมครับ หรือลองนึกถึงร่างกายเราเนี่ย ถ้าไม่มีหนังหุ้มอยู่ล่ะ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ ก็น่ากลัว
ครับ การพิจารณาในลักษณะนี้มันจะช่วยลดความกำหนัด ความหลงไหลในรูปในร่างกาย หรือที่เรียกว่ากามราคะลงไปได้ พอกิเลสตระกูลนี้มันเบาบางลง ใจมันไม่หมกมุ่นกับความสวยงามภายนอกแล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มมองเห็นความจริงอื่น ที่มันลึกกว่านั้นได้
น่าสนใจค่ะ แสดงว่าพอใจเราเริ่มสงบจากเรื่องสวยๆ งามๆ ของร่างกายแล้วเนี่ย ก็เหมือนเปิดทางให้เราเห็นความจริงที่เป็นสากล อย่างเรื่องไตรลักษณ์ในร่างกายเราได้ชัดขึ้น
ถูกต้องเลยครับ พอใจมันไม่ถูกกิเลสเรื่องรูปสวยๆ งามๆบดบังแล้ว ก็จะเริ่มเห็นความจริง สาม อย่าง หรือไตรลักษณ์ ที่มันแสดงตัวอยู่ในกายเราตลอดเวลาอยู่แล้ว
ค่ะ มีอะไรบ้างนะคะไตรลักษณ์
ก็คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ไม่แน่นอน มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เดี๋ยวผมก็งอก ฟันก็อาจจะหลุด หนังก็เริ่มเหี่ยว คือไม่มีอะไรที่มันคงเดิมจริงๆ
อืม จริงค่ะ
และก็ทุกขัง คือสภาพที่มันทนอยู่ได้ยาก ร่างกายเนี่ยต้องการการดูแลตลอดเวลาเลยนะ ต้องกิน ต้องถ่าย ต้องทำความสะอาด เดี๋ยวก็เจ็บป่วย เป็นภาระอยู่ได้ไป
ค่ะ
และที่สำคัญมากๆ คืออนัตตา
อนัตตา
ครับ ความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง มันเป็นแค่การรวมกันของส่วนประกอบธาตุต่างๆ ที่เราเองก็ควบคุมบังคับมันได้ไม่ทั้งหมด เหมือนเครื่องจักรกลไกที่มันทำงานไปตามเหตุปัจจัยของมัน ไม่ใช่ฉันหรือของฉันอย่างแท้จริงแบบที่เราคิดเอาเองนะครับ
โห ฟังแล้วเหมือนการทำเอ่อ cognitive reframing therapy ที่แบบทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นการปรับมุมมองต่อสิ่งที่เรายึดถือมากๆเลย
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ไอ้ส่วนประกอบ สามสิบสอง อย่างที่ใช้พิจารณานี่ มีอะไรบ้างพอจะเล่าคร่าว ๆ ได้ไหมคะ
ครับ ก็คือรายการส่วนต่างๆ ของร่างกายที่เราใช้เป็นฐานในการมองในการพิจารณานี้แหละครับ ก็เริ่มจากส่วนที่เราคุ้นๆกัน เช่น ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง
ค่ะ พวกภายนอก
ใช่ครับ แล้วก็ไล่เข้าไปข้างใน พวกอวัยวะของแข็งของเหลวต่างๆ เช่น กระดูก ตับ ไต ปอด น้ำเลือด น้ำเหลือง น้ำหนอง อะไรพวกนี้ครับ ในทางธรรมเขาก็มักจะจัดกลุ่มตามธาตุนะครับ โดยจะเน้นไปที่ธาตุดิน คือส่วนที่แข็งๆ มี ยี่สิบ อย่าง กับธาตุน้ำ พวกของเหลวอีก สิบสอง อย่าง
อ๋อ เน้นดินกับน้ำ
ครับ เพราะว่าสองธาตุนี้มันเห็นลักษณะเป็นปฏิกูล หรือความไม่น่าดูไม่น่ายินดีได้ค่อนข้างชัดเจนกว่าธาตุไฟธาตุลมที่มันอาจจะเป็นนามธรรมกว่าหน่อย
แล้วที่เคยได้ยินว่า เอ๊ะ บางทีก็ สามสิบเอ็ด ส่วน บางทีก็ สามสิบสอง ส่วน อันนี้ยังไงคะ
อ่า เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ คือในพระสูตรเดิมๆบางครั้งอาจจะระบุไว้ สามสิบเอ็ด อย่าง จบที่ปัสสาวะ
ค่ะ
แต่ในคัมภีร์รุ่นหลังอย่างพวกอรรถกถา ท่านก็ได้เพิ่มเอ่อมันสมองเข้ามาเป็นส่วนที่ สามสิบสอง
อ๋อ เพิ่มมันสมอง
ใช่ครับ เข้าใจว่าเพื่อให้มันครบถ้วนชัดเจนขึ้นสำหรับการปฏิบัติ คือจริง ๆ มันก็อยู่ในร่างกายอยู่แล้วนะ ไม่ได้ไปเอามาจากไหน แค่แยกออกมาให้ชัดขึ้น ซึ่งเดิมอาจจะมองว่ารวมอยู่ในส่วนของเยื่อในกระดูกอะไรทำนองนั้นนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนหลักการสำคัญอะไรไป
ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วการพิจารณาแบบนี้เราปฏิบัติกันจริง ๆ ยังไงคะ คือไม่ใช่แค่นั่งนึกๆเอาเฉยๆ ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ ไม่ใช่แค่นึกคิดฟุ้งไปเรื่อยๆ การปฏิบัติจริง ๆ มันมี สอง ขั้นตอนที่ต้องทำควบคู่กันไปนะครับ ขั้นแรกเขาเรียกว่า สมถะ
สมถะทำใจให้สงบ
ใช่ครับทำใจให้สงบ อาจจะเริ่มจากการเอ่อท่องจำรายการอาการ สามสิบสอง นี่แหละครับ ท่องไปข้างหน้า ท่องย้อนกลับ อนุโลม ปฏิโลม เพื่อให้จิตมันจดจ่ออยู่กับอารมณ์เดียว ไม่ฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น โดยเฉพาะความคิดเรื่องกาม เรื่องความสวยงามทางร่างกายเนี่ย มันจะลดลงไป
อืม พอจิตเริ่มสงบแล้วยังไงต่อคะ
พอจิตเริ่มสงบ มีกำลังตั้งมั่นดีแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ สอง คือวิปัสสนา
วิปัสสนาคือปัญญาใช่ไหมคะ
ครับ คือการใช้จิตที่สงบนั่นแหละ มาพิจารณาไอ้ส่วนต่างๆ ของร่างกายที่เราท่องจำไว้นั่นแหละ แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่ท่องแล้วนะ
ค่ะ
แต่พิจารณาเพื่อให้เห็นความจริง คือเห็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย ให้มันชัดเจน แจ่มแจ้งในแต่ละส่วนส่วนไปเลย เป็นการเห็นด้วยปัญญา ไม่ใช่แค่การคิดนึกเอา
โห ละเอียดเหมือนกันนะคะ แล้วการฝึกแบบนี้มันไปเชื่อมโยงกับหลักธรรมอื่น ๆ ในภาพรวมยังไงบ้างคะ
ครับ อันนี้สำคัญเลย คือมันไม่ได้อยู่เดี่ยวๆนะครับ การพิจารณาอาการ สามสิบสอง เนี่ย เป็นส่วนสำคัญของการเจริญกายคตาสติ
สติในกาย
ใช่ครับ การมีสติรู้ตัวอยู่กับกาย และก็อยู่ในหมวดปฏิกูลมนสิการบรพะของมหาสติปัฏฐานสูตร ซึ่งเป็นแกนหลักของการปฏิบัติเลย
มหาสติปัฏฐานสูตร อ
ครับ
ืม
พระพุทธเจ้าท่านเคยเปรียบเทียบไว้ เหมือนกับคนเปิดปากถุงที่ใส่ธัญพืชหลาย ๆ อย่างปนกันอยู่ แล้วก็หยิบแยกออกมาดูได้ว่า อ๋อ อันนี้เมล็ดถั่วเขียว อันนี้งา อันนี้ข้าวเปลือก การพิจารณากายก็คล้าย ๆ กัน คือแยกแยกส่วนประกอบภายในออกมาดูตามจริง
ค่ะ เห็นภาพเลย
ครับ ถ้าจะให้เทียบกับการพิจารณาแบบอื่น อย่างอสุภกรรมฐานที่ดูซากศพ อันนั้นจะเน้นกายภายนอก สภาพหลังความตาย หรือธาตุมนสิการที่พิจารณาธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ อันนั้นอาจจะดูเป็นนามธรรมกว่า
ค่ะ
ส่วนอาการ สามสิบสองเนี่ยจะเน้นที่กายของตัวเองนี่แหละที่ยังมีชีวิตอยู่ และก็เน้นที่ลักษณะความไม่น่าพอใจหรือความเป็นปฏิกูล เพื่อจะคลายความยึดติดในตัวตนของเราเองครับ
ฟังดูแล้วเนี่ย เป้าหมายสูงสุดของการพิจารณาแบบนี้ คงไม่ใช่แค่การทำให้เราเบื่อร่างกายตัวเองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจให้ดี เป้าหมายไม่ใช่ความรู้สึกหดหู่เบื่อหน่ายแบบซึมเศร้านะครับ แต่คือปัญญา
ปัญญา
ครับ การพิจารณาอย่างถูกต้องแยบคายเนี่ย มันจะนำไปสู่นิพพิทา คือความหน่ายในสังขาร เพราะเห็นโทษเห็นภัยของการยึดติด ซึ่งเป็นความหน่ายที่เกิดจากความเข้าใจ เกิดจากปัญญาไม่ใช่อารมณ์เศร้าหมอง
อ๋อ ค่ะค่ะคนละอย่างกัน
ครับพอเกิดนิพพิทาความหน่ายรู้แจ้งแล้วเนี่ยมันก็จะนำไปสู่วิราคะ คือความคลายจากความกำหนัดยินดีในสิ่งต่างๆและท้ายที่สุดก็นำไปสู่วิมุตติ คือความหลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์ทั้งปวง
หลุดพ้นเลย
ครับจุดหมายสูงสุดจริงๆก็คือการทำลายอวิชชาหรือความไม่รู้จริงซึ่งเป็นรากเหง้าของปัญหาทั้งหมดในวงจรของทุกข์นี่แหละครับ
โอ้โห สรุปแล้วการพิจารณาอาการ สามสิบสอง นี่มันเป็นการเดินทางทางปัญญาที่แบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เปลี่ยนสิ่งที่เราคุ้นเคย ผูกพันรักหวงแหนที่สุดอย่างร่างกายเนี่ย ให้กลายมาเป็นกุญแจสำคัญที่ไขไปสู่ความเข้าใจและอิสรภาพทางใจได้
ใช่ครับเป็นความแยบคายมากๆของพุทธวิธีเลยนะครับที่นำเอาสิ่งที่เป็นบ่อเกิดสำคัญของความยึดติดความผูกพันเนี่ยมาใช้เป็นเครื่องมือในการถอดถอนความยึดติดนั่นเองเหมือนอย่างที่ในเอกสารเขาเปรียบไว้ว่าเป็นการเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณนะครับ
เล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณ อืม
ครับเปลี่ยนสิ่งที่ดูเหมือนเป็นของปฏิกูลของไม่น่ายินดีให้กลายเป็นปัญญาอันล้ำค่าได้
ฟังวันนี้แล้วก็น่าคิดต่อนะคะว่า แค่เราลองเปลี่ยนมุมมองต่อร่างกายเราเองจากภาพรวมที่เราคุ้นเคย มาการมองแบบแยกส่วน แล้วก็พิจารณาตามความเป็นจริงแบบนี้ดูบ้างเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับคำว่าตัวตนของเราไปได้อย่างไรบ้างนะคะ